ไปไปไปเจอตัวอะไร นั่นไงอองตวนจริงๆด้วย วันนี้สองหนุ่มก็เหมือนเดิมค่ะ มาเฝ้านก ร้อนนะเนี่ย ร้อนนะลูก หนูเข้ามาอยู่ในบ้านกันไหมมันร้อนนะครับ ส่วนสองสาวอยู่ในบ้านโอ่งและบ้านไก่ แล้วนี่อะไรเนี่ย ขนติด โอ๊ย ใช่ไหม อันนี้ต้าแมน อันนี้อุลตร้าแมนนะคะ ส่วนคุณคนนี้คือคุณชูใจนะคะ ชูใจอายุสิบหกแล้ว ต้าแมนอายุสิบห้า เป็นคุณยาย และคุณป้า คือชูใจเนี่ยเป็นแม่ของอุลตร้าแมนนะคะ ก็สองผู้เฒ่านี้เขาก็จะชอบนอนแบบเนี้ย เดี๋ยวไม่เห็นชูใจ โอ้ย นี่ชูใจจะเป็นแบบนี้ <laughs> ชูใจจะเป็นแบบนี้ คืออะไร อันนี้อุลตร้าแมน อ่ะ คุยกันนางหน่อย หน้านางโหด โหดแล้วก็โหดจริงๆ สมัยก่อนสาวๆนี่นางดุมาก แต่ตอนนี้ก็ นะคะ ตามวัยนะคะ ตามวัยนะคะ แล้วก็ยังมีความแบบโรคไขข้อและโรคหัวใจตามมาด้วยนะคะ <laughs> ความดุลดลง แต่มีโรคหัวใจและโรคไขข้อตามมานะคะ ก็คือตามนั้นเป็นไปตามอายุไขเนาะ ตอนนี้ก็คือเขาจะมียาประจำตัวของเขา ยาโรคไขข้อกับโรคหัวใจ เออ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ป่วยนะ ไม่ คือไม่ใช่ไม่ได้ป่วยสิ คือนางไม่ได้แบบ มีความน่าสะพรึงกลัวอะไรอย่างใด ก็คืออยู่เป็นปกตินี่แหละ เพียงแต่ว่าจะต้องมียาประจำตัวไว้นะคะ ควบคุมอาการอยู่ตลอดเวลานะคะ เราจะได้ไม่ต้องเจอโมเมนต์กับการแบบแมวป่วยก็หงิกๆงอๆ แล้วก็แบบจิตตกลงหลุมดำอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่อย่างนั้นก็เลยแบบว่าให้กินยาโรคประจำตัวเนี้ยมาประมาณสองปีแล้วนะคะ ซึ่งก็โอเค นางก็อยู่เป็นสุขีสโมสรดี น้ำหนักเยอะ กินเก่งนะคะ เป็นผู้หญิงนะ แต่ชื่ออุลตร้าแมน <laughs> ไปหาหมอตอนแรกหมอก็งง อ้าวชื่ออุลตร้าแมนน่ะน้องเป็นผู้หญิง เลิกไข่ดู อ้าวไม่มีไข่นะคะ น้องมีแต่ชิมี่ น้องเป็นผู้หญิง ทำไมให้ชื่ออุลตร้าแมน ก็คือตอนแรกอะ ตอนเด็กอะ ไอ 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 เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยลายตรงเนี้ย ชัดมาก แล้วตาปูนๆอะ ตาปูนๆตอนเด็กอะ เออ มันก็เลยเหมือนหน้ากากอุลตร้าแมนมาก แล้วตรงเนี้ยก็จะชัดกว่านี้ แต่ตอนเนี้ยคือสีขนเขาอ่อนลง อืม แล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ่ะ อยู่ดีก็บังกล้อง อันนี้คือโลแกน ที่เรา <coughs> ที่เราจะเห็นเขาเป็นตัวเด่นในเรื่องนะคะ เพราะว่าแบบเขาสีส้มสดใสดีแล้วเขาก็แบบวิ่งไปวิ่งมามีอะไรให้ถ่ายบ้างไง ส่วนนี้เขาแบบนอนทั้งวันไงไม่มีอะไรจะให้ถ่าย อ่า หันตูดมาให้อีก <laughs> นี่ก็มีประวัติ นี่ก็มีประวัติแต่เดี๋ยวไว้มาเล่าวันหลัง ก็แล้วกันว่าประวัติจะโชว์ตูดทำไมล่ะ มีความขี้อิจฉานิดหน่อย มีความขี้น้อยใจ มีความแบบเจ้ายศเจ้าอย่างต่างๆ อ่ะ ออกไปเฝ้านกแล้ว แวะมาดูไงว่าแบบ อุ๊ย ยายคุยกับใครอ่ะ ยายคุยคนเดียวอ่ะ ทำไมยายถึงน่ากลัวอย่างนี้ ยายคุยคนเดียว เดี๋ยวยายต้องแบบถูพื้นนะเนี่ย นี่คือพื้นยังไม่ได้ถูนะ แล้วก็ถ่าย ถ่ายกล้องมาเนี่ย ก็ไม่ได้มีความอับอายใดๆ ว่าเออ มีขยะเต็มพื้นเลยเนี่ย อืม อ่า ก็วิ่งผ่านกล้องไปอีก ให้มันแบบ อ่า เดี๋ยวจะดูแล้วชัดเกินไป สวยเกินไปก็เดี๋ยวก็วิ่งผ่านกล้องไปมา เพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่อกวนติ๊ว <laughs> อุ๊ย เขาพูดหยาบได้ไหมอ่ะ ใน YouTube มาเนี่ย <laughs> คือแบบก็เพิ่งเข้าวงการนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปนี้เพิ่งเข้าวงการนะคะ เพิ่งจะแบบมีไม่กี่คลิปเอง ก็เลยแบบบางทีไม่รู้จะอีโหนอีเหน่มั่งเนาะ อ่ะ ก็ถ่ายไปให้ดู ฟังเพลงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะ เดี๋ยวยายจะแบบไปเรียนรู้เรื่องลิขสิทธิ์อีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของแบบเพลงเพลิงอะไรอย่างเงี้ย เผื่อว่าจะได้ใส่เพลงเพราะๆให้ฟังระหว่างชมแมวจะได้ไม่เบื่อกัน เพราะมาฟังยายพูดอยู่คนเดียวก็บางวันไม่มีอะไรพูดก็ไม่พูดเนาะ บางวันยายแบบติ๊ดแตกยายไม่อยากพูดยายก็จะไม่พูดก็ถ่ายเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวจะไปหาเพลงเพราะๆมาลงไปให้ฟังเพลินๆนะ แล้วก็ อ่า เจอตัวอะไรแล้ว เจอตัวอะไรแล้ว ไม่นกก็อองตวนเนี่ย นั่นไง นั่นไง เจอตัวอะไร มันไม่ใช่ อันนั้นมันกากมะพร้าว ก็ ฟังเพลงเพราะๆดีกว่า ฟังเสียงยาย <laughs> เนาะ เพราะว่า เป็นยายแก่ขี้บ่นคนหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะรำคาญกัน นั่นไง เจอตัวอะไรอีกแล้ว อองตวนแน่ๆ คือตรงนี้เราจะมีอองตวนอยู่ตัวหนึ่ง อองตวนคือจิ้งจกนะคะ นางจะอยู่ตรงนี้แล้วนางจะตัวอวบๆอ่ะ คือตรงนี้จะแบบมีมดมีแมลงอะไรอย่างเงี้ย อองตวนเขาก็จะอยู่ คอยกินมดกินแมลงให้ ก็จะมีประจำการอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็มีในบ้านชื่อเซเลน่านะคะ ก็เป็นจิ้งจกอยู่เหมือนกันนะคะ เซเลน่าก็จะอยู่ในบ้าน คือเซเลที่ที่ที่แบบ ตั้งชื่อว่าเซเลน่า เพราะว่ามันน่าจะเป็นผู้หญิงแน่เลยอ่ะ เพราะว่าเราจะพบเห็นลูกจิ้งจกออกมาเป็นระยะระยะ แต่ว่าลูกจิ้งจกอ่ะ คือมันอยู่ได้ไม่นานมันก็หายไปอ่ะ แต่เราจะเห็นเป็นระยะเลย แต่ว่าเซเลน่าเนี่ยเขาก็จะอยู่กันเป็นประจำของเขา เราจะเห็นเขาแวบๆแล้วเราก็จะจำได้ อุ๊ย นั่น เจอตัวอะไรอีกแล้ว เจอตัวอะไรอีกแล้ว ไปไปไปเจอตัวอะไร นั่นไง อองตวนจริงๆด้วย อ่ะ แค่นี้นะคะวันนี้ เอ้ย ใบไม้เป็นรูปหัวใจเลยลูก อยู่บนหัวหนูเนี่ยลูก แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ